เวลาเหลือขาเดียวจะวิ่งไง วิ่งอย่างเงี้ยเหลือขาเดียวอะ ก็ยังวิ่งได้ เหลือขาเดียว เจ็บนิดหน่อย speed ไม่เท่าเมื่อวานอะ ขอ speed เลยเขียว speed เลยเหรอ จัดไป ย่อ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  เขียวขอย่อหน่อย ย่อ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  ย่อแบบหมอสุนิน ย่อ เฮ้ยน้องน้อง ย่อ ความเร็วความเร็ว ย่อ